นักเรียนในคลาสกิฟทุกคนจะได้รับอภิสิทธิ์สูงสุดในโรงเรียนแห่งนี้
แล้วนายเข้ามาได้ไงอะ
เด็กกิฟจะใช้สารเมื่อไหร่ก็ได้ไง
และได้รับการอนุโลมด้านการแต่งกาย
ฮัลโหล
ได้ใช้ของดีๆทุกอย่างของห้องอื่น มันคือโลกของพวกอัจฉริยะแค่ไม่กี่สิบคนจะได้ทุนเรียนฟรีจนถึงมหาลัย และการสอบวัดระดับม.4 ครั้งแรกเนี่ยมันคือการสอบเพื่อคัดเลือกเด็กเข้าห้องกิฟต์
แล้วคนธรรมดาอย่างพวกเราจะฝืนทำไมวะ
แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูเป็นคนธรรมดา
เธอชื่อปาวเล่ใช่ปะ ยินดีด้วยนะ แล้วเจอกันในห้องกิฟต์
มึงแต่คลาสนี้มันแปลกจริงนะเว้ยยิ่งเรียนแล้วแม่งรู้สึกเหมือน
อะไร
ตอนนี้มึงอยู่ต่ำกว่ากูแล้วนะ
ฉันไม่มีทางยอมแพ้ให้วิธีสกปรกของแกหรอก
เรามีพลังไว้เพื่ออะไร
ศักยภาพในตัวเราเนี่ยแหละที่จะทำให้เราไม่ถูกทอดทิ้ง
ไม่หลับมากี่วันแล้ว
กูเกลียดมันกูอยากให้มันหายไปอ่ะหายไปตลอดกาลเลย
กูไม่รู้หรอกนะว่าศักยภาพของมึงคืออะไร คนอย่างมึงอ่ะจะมีปัญญาทำอะไรได้วะ
คุณจะได้ใช้ศักยภาพชี้นำคนที่ต่ำกว่าไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น
ฉันไม่เชื่อว่าเธอจะจัดการเด็กพวกนี้ได้
ขอให้พวกเธอทุกคนสนุกกับการพัฒนาศักยภาพของตัวเอง
ที่เธอเป็นแบบนี้เพราะเธอใช้ศักยภาพมากเกินไปใช่ไหม
ทำแบบนั้นทำไมอะเวฟ
เพื่อพิสูจน์ไงว่าเราอ่ะไม่ว่าแพ้คนเหี้ยๆพวกเธอ
ความเก่งอะแม่งไม่ได้ชนะทุกอย่างหรอกเว้ย
สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ มึงชื่อซีรีส์เราว่าอะไรวะ
อะไรนะ
ชื่อซีรีส์เราว่าอะไรวะ
นักเรียนพลังวิจัย
นักเรียนพลังวิจัย The SCiUS แค่นั้นเหรอ
อย่าลามกจุกกระเปนนะมึงเนี่ย
ช่วยด้วยโดนทำร้าย เออ ตีกู
คือความแบบความเด็กห้องหนึ่งความแบบทำได้อยู่แล้วข้อสอบ
ค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งนะคะสำหรับเบื้องหลังนะคะ ตอนนี้ มีฉากซีซอค่ะ ฮัลโหล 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 เป็นส้นตีนอะไรทำไมไม่มาเรียน
วิ่งวิ่งเลยก็ได้
เป็นส้นตีนอะไรทำไมไม่มาเรียนสองหนึ่งเทคหนึ่งเริ่ม พอสมควร เรากำลังอยู่ในฉากสักฉากหนึ่ง
ยินดีด้วยนะ
ชื่อว่าอะไรนะ
ไป
มันไม่เหมือนโกรธนะเว้ยมันเหมือนแบบกำลังจะทิ้งตัว
โอ้ย
ไม่ค่อยได้สิ ฉัน ไปหนูเข้าไปเลย ทีมงานคุณภาพ ทีมงานคุณภาพ
มีเอ็นเครดิตให้แล้วกัน
พุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรมผ้าไหมลำหนึ่งค่าการกีฬาทอง เราทุกคนต้องเรียนอยู่ อยู่เป็นวิชาที่จำเป็นและสำคัญ
เขาภาษา
การได้คะแนน 80% นั้น นับว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดามากสำหรับห้องโครงการวมวอาจารย์ท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ ทุกท่านมาเป็นวมวด้วยกันครับ เพื่อคะแนนที่สูงส่ง
แบบหน้าชกๆอะมันตกใจอะ
ตกใจหน่อยทีเนี้ย
ฮะ
ตกได้ไงได้แล้ว
ป่วยอะไร ได้ไหม